อะไรนะ ไม่ไปค่ะ ให้เด็กๆโชว์
บ๊ายบาย
ติดรถไปด้วย ติดรถไปด้วย รถว่างไม่ขอไปด้วยบอกแก้มบ้างนะ ก็บอกก็บอกแล้วไง บอกแล้วไม่ฟังอ่ะ ไม่บอก
ว่าโน้ตว่าโน้ต คนเดียว
ดูโน้ตให้จับสองรอบยังไม่ได้เลยอ่ะ
พี่แก้มสวัสดีค่ะ
อ้าว
อ้าว ใช่แก้มไป
อ้าว
รถรถคันรถ
ไปขอไปถ่ายรูปกับมันไปถ่ายปะ
แล้วมันก็ไม่บอกแล้ว
ให้มูไหม
แล้วก็คุยกับแก้มเลย
เรียกดิโน้ต
ไปเถอะ
พี่เก๋เป็นคนบอก เฮ้ยกระโปรงคุณคุณนะ
กระโปรงงานนี่ไงงานบ้านอ่ะ
เมื่อกี้งานมันนะ
อ๋อที่ที่ที่มันข้างในเป็นสี
อ๋อน้องไม่ได้ไปโชว์
พี่ไอ้มามาทันตอนบิ๊กไอ้นี่
ที่มันบอกว่า
เทปแรกป่ะ
หัวโผล่นะ
แรกอะเทป
เทปแรกว่าทำหมวกว่าทำหมวกว่า
เราไม่บอกมันให้มันถ่ายไงเรามันก็เลยแบบอ๋อไม่ถ่ายใช่ไหมกูเดิน
นึกนึกว่าขึ้นคันนี้
มันไม่ยอมเรียกเราว่าถ่ายรูปด้วยกันไหม
เอาละเอาละ เอาเหรอ แล้วหนูหนูยังงงอยู่อ่ะ
เอาอีกแล้ว
เดี๋ยว
บายบาย
ไม่ไปเลยนะ
ไม่ไป ไปรถรถเก่าเก่าอ่ะ เออดู